สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pterophyte ก็วันนี้อยู่กับเฟิร์นกับการมาเล่าเรื่องของการ เอ่อใช้ชีวิตในหอวันแรก เริ่มต้นวันมาจากตอนที่แบบ อืมวันนี้โอเคเฟิร์นยอมรับว่าเฟิร์นก็ตื่นสายประมาณนึงตื่นมาสักแบบเก้าโมงเกือบสิบโมงนะคะ แล้วก็มีความแบบมาเวฟช็อกโกพายกิน ซึ่งเฟิร์นตระหนักได้ว่ายี่ห้อที่เฟิร์นซื้อมาเนี่ย มันไม่น่าจะเหมาะกับการเวฟเลย ตอนแรกกะจะให้มันเมโลยืดแต่ว่าโอเคก็ ก็กินได้ แล้วก็พอผ่านจากตอนเช้าไปนะคะ ก็ เนี่ยทำการย้ายไฟล์เพื่อที่จะกลับมาอัดคลิปอีกรอบเพราะว่าเมมเต็ม ทีนี้หลังจากนั้นน่ะเฟิร์นก็ออกไปนะคะเพื่อที่จะแบบว่าเออไปหาหาข้าวกินแหละไปแวะกินผัดไทย แล้วก็ มีส่วนที่จะไปซื้อชุดนักศึกษาเพิ่ม เพราะว่าเนี่ยจะซื้อมาไม่พอนะ เดี๋ยวแบบกลัวจะใส่ไม่พอไงแล้วคือไปเพิ่นก็ตาม จี พี เอส ไป แล้วการตาม จี พี เอส ไปของเพิ่นคือมันเดินไกลมาก สุดท้ายก็หาร้านไม่เจอ <laughs> เราก็นอยนอยเพราะว่าถึงเวลาที่จะนัดกับเพื่อนแล้ว ทีนี้นัดกับเพื่อนวันนี้ก็คือว่าเราไป survey ในมอกันแบบว่ามอมหิดลนะมันก็ไม่ค่อยเคยเดิน ไม่ค่อยเคยอะไรเท่าไหร่ ก็แบบตอนแรกจะแบบจะไปรอรถ tram ในมหาลัยด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ขึ้น โอเค เราก็ไปดูพวก ตึกต่างๆเนอะว่าแบบตึกเรียนฉันต้องเรียนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยไปต่างคณะบ้าง แล้วก็เดินวนๆอยู่แถวนั้นน่ะตามที่มีทางไป แต่ความพิเศษก็คือว่าวันเนี้ยเฟิร์นก็ได้ไปเล่นกับน้องม้าด้วย ก็คือว่าในมอเราเลี้ยงม้านะแบบ คณะสัตวแพทย์อ่ะเขาเลี้ยงม้าไว้เพื่อให้เอ่อ คนที่เรียนคณะสัตวแพทย์เขาได้แบบมาตรวจมาเอ็กซเรย์มาทำอะไรอย่างนี้เนาะ น้องก็น่ารักนะแล้วก็แบบ เอ่อพี่ที่เขาดูแลเขาก็ใจดีแล้วก็แบบโอเคเทอาหารใส่มือให้แล้วก็ให้น้องมากินที่มือซึ่งน้องกินได้ น่ากลัวแหละแต่ว่าน้องก็ไม่ได้กัดเรา อะไรเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าเออเออแบบ มันมีหมาด้วยนะเพื่อนก็เลยแบบอ๋อโอเค
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ก็เลยตัดสินใจบอกให้เพื่อนพาไปดูหมาหน่อยค่ะแล้วคือหมาที่ว่าก็คือเหมือนกับว่าหมาจรน่ะเขาก็ ไปเก็บมาแหละเก็บมาใช่ไหมแล้วก็เอามาแบบจะปรับนิสัยอะไรของเขาแล้วก็มีการทำหมันฉีดวัคซีนเนาะเพื่อที่จะลดปัญหาหมาจร ซึ่งพอไปถึงเอาตรงๆเนาะก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่ ก็เรียกได้ว่าให้การต้อนรับกันแบบ เห่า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 ตลอดทางดีว่ามีลูกกรงกั้นอยู่แบบไม่งั้นมันอาจจะแบบมาง่ำฉันแล้วอะไรอย่างงี้ไหม มันเดินเยอะมากวันนี้มันมีหลักฐานนะว่าแบบเดินขนาดไหนอะเหนื่อยมาก มันก็สุดท้ายก็มาแบบจะมาแหมะอยู่ที่ห้องแล้วก็สุดท้ายก็ได้ออกไป ทำผมมานิดนึงแต่ว่าไปเดินสำรวจ ซอยนู้นซอยนี้ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคใช้ได้นับว่าเป็นวันแรกของการอยู่หอที่ ก็โอเคนะทุกอย่างก็สบายดีเป็นการอยู่หอครั้งแรกของเฟิร์นเลยนะแบบเฟิร์นไม่เคยอยู่หอเลยตั้งแต่ฉันอยู่ประถมมต้นมปลายฉันก็อยู่บ้านมาตลอด ซึ่ง แบบเขาก็บอกว่าเออศิริราชเนี่ย ต่อให้ปีหนึ่งเราอยู่หอใช่ไหมคะแต่ปีสองปีสองปีสามก็แนะนำว่าอยู่บ้านนะ เพราะว่าแบบเอออยู่บ้านแหละไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ยถ้าบ้านไม่ได้ไกลมากเพราะเขาบอกว่าปีสี่ถึงปีหกเนี่ยฉันจะแทบไม่ได้กลับบ้านแล้ว เพราะว่าต้องนอนที่โรงพยาบาลค่ะแบบลงเวรมาก็นอนเลยอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมเป็นเรื่องของ อนาคต ทีนี้ก็ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือการอยู่หอวันแรกของเฟิร์นซึ่งช่วงแรกเฟิร์นก็ยังดีมีแม่มาอยู่ด้วยก่อน ก็เป็นประมาณนี้ละค่ะเป็นว่ามาเล่าสู่กันฟังเนาะแบบว่า เด็กหอแล้วกำลังจะเป็นเด็กหอแล้วพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วนะคะ ไว้ถ้า ไม่ติดอะไรมากถ้าแบบเคลียร์คลิปเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ก็จะไปให้ดูกันว่า first day ในมหาวิทยาลัยมหิดลของเฟิร์นจะเป็นยังไง ในฐานะที่ไปเรียนวันแรก โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้มาเล่าให้ฟังเฉยๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ